อ่ามาเบิ่งแนวตักมัน ผู้ใดบ่เคยเห็นว่าเฮ็ดจั่งใดนี่มาเบิ่งเอา <laughs> พู้นน่ะกำลังเชื่อมอยู่พู้นน่ะ
ลวกๆไปเลยว่าดิ
เออบ่ต้องบ่มีปราณีตรุ่นนี้จับเหล็กเลยใส่อย่างเดียว
บรรลัยการช่าง ต่ออย่างเดียว
เออสำหรับผู้ใดมีคีบเก่านี่ อันนี้ก็เอาเหล็กแป๊บ
เอาเล็ก
เหล็กแป๊บเฮ็ดเอาเลยครับนี่เหล็กแป๊บ
เล็กเหลียเล็กเหลียดิ
กับเหล็กหน้าสี่นี่คือหน้าสามนี่
เนี่ย
หน้าสามเลยเนาะ
สาม
อืมหน้าสามมาเลย
เล็กเหลียก็เฮ็ดไปเถอะละ
สวมมาง่ายๆเลยบ่ต้องมีการออกแบบยากครับไอ้โครงคีบมันเป็นของอิหยังของ kk ติเห็นบ่
เคเคเค
เออของ kk รุ่น
เคเครุ่นแรก
รุ่นแรก
เขาคือ
รุ่นแรกเลยครับหนักคัก จนว่าล้อหน้านี่เป๋ไปเลยเนี่ยยื่นออกมาประมาณนี้นะครับเฮ็ดง่ายๆ
เล็กเหลียมาเห็นเลยดิ
เออไม่เห็นเลยผู้ใดมีคีบอันนี้งอ งอย้อนเอาไปดันรถ <laughs> บ่แม่นงอย้อนตักมันนี่เอาไปดันรถตักมันได้ทีละสามผ้าสามผ้านี่เกือบพอตันเลยเนาะพอบ่ฮึ
ถือว่าหาหกร้อยโลอยู่ดิ
ห้าหกร้อยเนาะบ่ถึงตันดอก
หาหกร้อยโลอยู่
ประมาณห้าหกร้อยโลนี่แหละเฮ็ดง่ายๆใส่ตะขอนี่ไว้ตะเกาะเกาะผ้านี่นี่นี่ก็เกาะผ้าผู้ใดอยากไปเฮ็ดก็เบิ่งไว้ครับเป็นแนวทาง
เอาไปขายของห้างเบิร์ดดิ
เออดีกว่าเอาเหล็กไปถิ่ม <laughs> แต่กี้เฮ็ดแต่กี้เฮ็ดใส่ได้เทื่อละผ้าเนาะ
อืมเนี่ย
เออบัดนี้
นี่ก็ดัดแปลงเป็นสอง
อันนี้มันต่อออกมาต่อออกมานี่นี่นี่ต่อออกมามันสิได้ทีละสามผ้า
นี่การเชื่อมการเชื่อม
เออ
ไม่กี่เชื่อมเลย
ฮะ
เบิ้งเบิ้งการเชื่อมลวกๆไปเลยว่ะดิ
เออ เบิ่งพุ่นน่ะการเชื่อมนี่โอ้ละเอียดคักมันเกล็ดปลาธรรมดาเดะนี่
เก็บปลาไหลเลยดิว่าแต่มันเลี้ยวเก็บไปเถอะละพ่อเมียบ่ได้บัดนี้
มันเกล็ดปลาเรียกว่าเกล็ดอิหยังพุ่นตุปูติปิอยู่พุ่น
เดี๋ยวข้าไปอยู่ดอกบัดนี้
งานเชื่อมระดับปรมาจารย์ อัน
เชื่อมไปน้ำถอนไปน้ำ
บ่แม่นเชื่อมเด้นี่เป็นกระดูกงู เชื่อมกระดูกงู อันนี้มาเสริมครับมันงอมันโกง เป็นเปรียบซื่อๆเนาะ ก็ว่าเอาไว้แต่ยกมันนั่นล่ะบัดนี้มันไปดันรถมันก็งอ นี่ครับ งอแน่ เจ้าแม่มอดวนน่ะชื่อมันน่ะ อีเฒ่าแม่มอดเฮา ใช้ยันลูกบวช บวชแล้วก็สึกเอาเมียลูกบวชอีก
ว่าเรามีเงินซ่อมมาดิ
เราจะมีเงินสม <laughs> แต่ว่าคีบตัวนี้หนักคักครับ คันใส่คีบเข้าไปเนี่ยโอ้ยหัวสั่นไปพุ่น เรียนลุยไส้ก็บ่ได้ หนัก เมื่อกี้ว่าเอาตักตักก็ว่าเร็วแล้ว
เออ
ครับเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเมียเอิ้นแล้ว